ยายกิมไลเจริญพร อายุหกสิบแปดปี อยู่บ้านโพทองหมู่สิบสอง ตำบลบ้านเล่า อำเภอเมืองชัยภูมิ คนยายเป็นปวดขา แล้วก็เป็นความดันสูง แล้วก็หัวใจ แล้วก็ไขมัน กินมาหมดหกขวด ก็มีอาการดีขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ปวดแต่ดีขึ้นมากแล้ว ความดันก็ดีขึ้น ยายขอขอบคุณโดกุดามิที่ให้ยายเดินได้ ถ้าไม่มียาตัวนี้ยายก็เดินไม่ได้